สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมนู ดอกขจรผัดหมูสับน้ำมันหอยนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นหมูสับนะครับ ตามด้วยพริกกระเทียม เราก็นำเอาไปตำให้เป็นหยาบๆแบบนี้เลยนะครับ ตามด้วยดอกขจรครับ ดอกขจรเราก็ได้มา1แพ็คนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงรสชาติกันไว้เลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในการผัดนะครับ อย่างแรกก็ใส่น้ำตาลลงไปสักเล็กน้อยครับ ตามด้วยซอสหอยครับ ซอสปรุงรส เราก็จะปรุงไว้เพื่อเตรียมไปผัดได้เลยนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราปรุงรสชาติเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือผัดกันเลยครับ ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปสักเล็กน้อยครับ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่พริกกระเทียมที่เราตำไว้ลงไปผัดให้หอมเลยครับ ระดับไฟเราก็จะใช้เป็นระดับไฟแรงเลยนะครับ ก็ใช้ความเร็วในการผัดนะครับ ในดอกขจรเราก็ปรุงรสชาติเตรียมไว้แล้วนะครับ เมื่อพริกของเราหอมได้ที่แล้วตามด้วยหมูสับครับ เมื่อหมูสับของเราก็สุกได้ที่แล้วตามด้วย ดอกขจรที่เราปรุงรสชาติไว้แล้วนะครับ ก็ จากนั้นเราก็ผัดต่อให้ดอกขจรเราสุกนะครับ ระดับไฟเราก็ยังใช้เป็นระดับไฟแรงเหมือนเดิมนะครับ เมื่อผัดแล้วมันแห้งไปนะครับ ผมก็จะเติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยนะครับ นิดเดียวเท่านั้นนะครับ จากนั้นก็ผัดต่อให้รสชาติมันเข้าที่อีกสักเล็กน้อยครับ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับ เพื่อนๆก็เตรียมข้าวสวยร้อนๆเอาไว้ได้เลยนะครับ ผัดจนได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ตักขึ้นไปจัดเสิร์ฟกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูดอกขจรหมูสับผัดน้ำมันหอยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วัตถุดิบเราหาได้ง่ายๆนะครับ ใครอยากจะใส่เป็นหมูสับหรือว่าผัดกับไข่ก็อร่อยนะครับ เพื่อนๆก็จะเสิร์ฟลงจานให้เรียบร้อยแล้วก็พร้อมรับประทานได้แล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูได้นะครับ เมนูง่ายๆ แต่อร่อยมากๆนะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ